สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของส่วนรวมส่วนย่อย เด็กๆจำส่วนรวมส่วนย่อยได้ใช่ไหมคะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวคุณครูจะถามหนูก่อนเลยว่า สีเขียว สีฟ้า และสีเทา อันไหนเป็นส่วนรวม สีอะไรเป็นส่วนรวมคะเด็กๆ สีเขียวถูกต้องค่ะ เด็กๆจะต้องดูส่วนรวมให้ออกก่อนนะคะ ว่าอันไหนคือส่วนรวม อันไหนคือส่วนย่อย ถ้าส่วนรวมกับส่วนย่อยมาในรูปแบบของขาแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าส่วนรวมจะต้องมีขาสองขานี่ไง เห็นไหม เห็นขาของเขาไหมคะ เอาใหม่นะ ลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่า ทีนี้ สีฟ้า สีเทา และสีเขียว อันไหนเป็นส่วนรวมคะ สี เก่งมากค่ะ สีเทาเป็นส่วนรวมนะคะ ส่วนย่อยก็คือสีฟ้าและสีเขียวนั่นเองนะคะมาดูกันข้างล่าง โอ้โห แล้วทีนี้มันเป็นแบบนี้ล่ะ ลูกคิดว่าอันไหนน่าจะเป็นส่วนรวมลูก ส่วนรวมก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือส่วนรวม ส่วนอันนี้ก็คือส่วนย่อย นี่ไงส่วนย่อย ต่อมาค่ะ สุดท้าย ลูกคิดว่าสีเขียว สีฟ้า และสีเทา อันไหนเป็นส่วนรวมคะเด็กๆ สีอะไรเป็นส่วนรวมเอ่ย สีเขียวถูกต้องค่ะ ใช่ไหมคะ เด็กๆค่ะ การทำส่วนรวมส่วนย่อยหนูจะต้องแยกให้ออกนะคะ ว่าอันไหนเป็นส่วนรวม อันไหนเป็นส่วนย่อย ทีนี้ถ้าเขาให้ส่วนรวมมา คุณครูบอกหนูว่าไงคะ เขาให้ส่วนรวมมา หนูก็ต้องเอาไปกระจายให้เป็นส่วนย่อยใช่ไหมคะ เช่นเขาให้ส่วนรวมมา 15 โอเค เขาให้ส่วนรวมมา 15 แม่มีอยู่ 15 บาทละ แม่มีเงินอยู่ 15 บาท มีลูก 2 คนใช่ไหมคะ ให้ลูกคนแรกไปเท่าไหร่ดี ให้ลูกคนแรกไป 10 บาท ให้ลูกคนแรกไป 10 บาท แล้วลูกคนที่ 2 ล่ะลูก เหลือเท่าไหร่ เหลือ 5 บาท แบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้แม่มีเงินอยู่ 18 บาท ให้ลูกคนแรกไปเท่าไหร่ดีคะ 9 บาท ลูกคนที่2ก็เหลือเท่าไหร่คะ 9 บาท อันนี้เด็กๆทำยังไงก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถทำอย่างไรก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะกำหนดส่วนรวมเอาไว้ให้ แล้วก็ให้หนูเอาไปแยกเป็นส่วนย่อย2ส่วนนะคะ อันนี้มีส่วนรวมเท่าไหร่ดี 14 เดี๋ยวหนูเอา 14 นี้ไปแบ่งให้ส่วนย่อยนะลูกนะ แล้วก็อันนี้ 16 โอเค อันนี้ครูให้ส่วนรวมไว้ 20 และข้อสุดท้ายครูให้ส่วนรวมไว้ 13 เดี๋ยวหนูเอาส่วนรวมนะคะ ไปแบ่งให้ส่วนย่อยด้วย อันนี้เดี๋ยวคุณครูให้โจทย์เอาไว้นะคะ ส่วนรวมส่วนย่อยแบบที่มีส่วนรวมแล้ว และให้หนูไปแยกเป็นส่วนย่อยเองนะคะ ทีนี้หลังจากที่เด็กๆทำสมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งคุณครูใยไหมนะคะ แล้วก็เด็กๆเอาแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำหน้า 118 ถึง 120 นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับส่วนรวมส่วนย่อยเหมือนกับในสมุดนี้แหละนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่แจ้งคุณครูใยไหมว่าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้มีเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด็กๆนะคะ คิดถึงเด็กๆทุกคนมากๆเลย สวัสดีค่ะ